สวัสดีครับ สวัสดี FC เซลล์รักคูโบต้าเอเชียคูโบต้าบ้านดุงทุกทุกท่านนะครับเนาะ ก็คือเก่าแล้วครับมาเมื่อนี้ก็พอกับผมคือเก่าแล้วครับเซลล์รักคูโบต้านะครับผม เดี๋ยวผมจะมาพาเบิงชมเบิงรถ M70 นะครับคันนี้นะครับเนาะเป็นรถใหม่นะครับ รุ่นยอดฮิตนะครับเนาะ พอดีมีลูกค้าสอบถามเขามาหลายอยู่ ว่ามี M70 บอนะครับพอดีมีเขามาพอดีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเขาไปเบิ่งใกล้ๆนะครับเด้อไปเบิ่งกันเลยครับ เขาไปเบิ่งกันเลยครับ ตัวนี้ M7040 นะครับ เป็นรุ่นยอดฮิตแน่หน่อยพอดีลูกค้าสอบถามเขามาหลายอยู่ นะครับว่า M70 ยังมีบอนะครับผม ตัวนี้มีเขามาแล้วนะครับ รับรองน้ำมัน B20 นะครับ ฟรีค่าบริการและบำรุงรักษา1ปีหรือ900 ชั่วโมงนะครับผม M7040 นะครับ เกียร์เดินหน้าถอยหลังก็เป็นเกียร์ shuttle ที่เก่านะครับผม สวยๆงามๆนะครับ นี่เป็นรถใหม่นะครับเนาะรถใหม่นะครับ รุ่นเดี๋ยวเซลล์รักสียกตัวอย่างนะครับผ่อน7 ปีให้เบิ้งนะครับ สำหรับเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับเนาะยกตัวอย่างเป็นเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับ ดาวเริ่มต้น ตัวนี้ก็คือคันเป็นเกษตรกรชาวไร่อ้อย ตัวนี้ก็คือวางเงินอยู่13,000 บาทนะครับ มีเงิน13,000 บาท สามารถรับรถได้เลยนะครับผม สำหรับเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับมีเหล็กช่วงหลัง มีเหล็กช่วงล้อเนาะมีเหล็กช่วงหน้า รถใหม่นะครับเนาะ ถ้ารถบวกใบมีดด้านหน้านะครับ แล้วก็ผาน3นะครับผมราคาเงินสดก็อยู่ที่1,106,500 บาทนะครับ ตัวนี้เนาะ 70สวยๆงาม1,106,500 บาทนะครับ ซอยดาวสูงสุดก็อยู่ที่80,000 บาทนะครับ ซอยดาวสูงสุด80,000 บาทนะครับผม รับรถเพียง13,000 บาทนะครับผม ผ่อนรายปีนะครับผ่อนรายปี นะครับ ปีละ228,400 บาทนะครับ ตัวนี้ก็คือผ่อน7 ปีเนาะ อันนี้ก็คือยกตัวอย่างผ่อน7 ปีนะครับการรถแทรกเตอร์แต่ละคันก็ผ่อนได้สูงสุดอยู่ที่8 ปีเนาะพี่น้องเนาะ ผ่อนสูงสุดได้8 ปี อันตัวนี้ก็คือเป็นสำหรับเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับผมเพื่อเพิ่นสนใจรุ่นนี้ไงนะครับ ผมก็เลยมารีวิวให้เบิ้งนะครับผม ดาวเริ่มต้น 13,000 บาทนะครับผ่อนรายปีไม่มีงวดย่อยนะครับผม 228,400 บาทนะครับ7 ปีนะครับ หรือว่าถ้าอยากใส่แบบโปร ซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าก็ได้คือกันนะครับ ใช้โปรซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าก็ได้คือกัน แต่ผ่อนฮอดสูงสุด 8 ปีก็ได้คือกันนะครับผม สำหรับ M7040 เนาะ เอาเซลล์รักษ์กับพามาเบิ่ง M7040 นะครับ มื้อนี้ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจเป็นรุ่นใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ เดี๋ยวเซลล์รักษ์สิรีวิวให้เบิ่ง บ่ว่าจะเป็น 62 57 98 บิ๊กใหญ่ๆ เดี๋ยวเซลล์รักษ์สิมารีวิวให้เบิ่งถ้าสนใจก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเด้อสำหรับคลิปนี้เซลล์รักษ์ก็ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ สวัสดีครับ